อืมเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม ใหม่แล้วครับวันนี้ หมายเดิมครับ มาจัดอีกแล้วครับผมไม่รู้ว่าจะเจอไหมครับวันนี้ วันนี้ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่า นี่ครับวันนี้ ใส่ยางมาสองเส้นนะครับรอบนี้ มาแบบตึงๆมาเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปขึ้นที่เดิมตัวนี้เลยครับ กับเที่ยงเที่ยงครับผมตอนนี้มา มาแบบเที่ยงเที่ยงเลยครับ เพราะมาเช้าปลาก็ไม่ค่อยจะลอยครับผมมันลอยแต่ตอนเย็นครับ ก็เลยมาเที่ยงเที่ยงหน่อยครับผม ไปครับผม ขึ้นมาถึงแล้วครับผม ลมแรงเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเจอปลาหรือเปล่าครับ ลมแรงด้วยครับผม เดี๋ยวรอดูครับผมว่า ปลามันจะลอยเข้าไหมครับ ดูครับผม วันนี้ลมแรงไปหน่อยครับเมื่อคืนฝนตกด้วยครับผม ลมก็แรงด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวนั่งดูสักพักครับ ไม่เจอก็ย้ายครับผม เดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับผม ผูกเงื่อง แบบนี้มาด้วยครับ ถ้าผูก มัดแบบนี้แล้วมันจะ ใช้ได้นานครับผมนี่ครับอันเก่าก็ ใช้นานมากเลยครับผม ยังไม่ถึงเชือกเลยครับ นี่ครับ แค่แบบว่าเป็นขนแค่ที่เชือก ข้างนอกอยู่เลยครับ ข้างในนี่ ยังเข้าไม่ถึงข้างในเลยครับ ยังใช้ได้นานครับผม นี่ครับมัด ประมาณนี้ครับผม ใช้ได้นานครับถ้าทำแบบนี้ครับ ลองไปทำกันดูครับผม เออผมทำคลิป สอนไว้อยู่ครับที่ ที่ช่องผมครับ ลองไปหาดูได้ครับผม ง่ายๆครับ เดี๋ยว รอดูปลาครับผมไม่รู้ว่าจะเจอปลาหรือเปล่าครับ รอยาวๆครับผมวันนี้ นี่ครับผมสภาพไม้ครับ เข้ามาจากข้างในไม้ที่ ได้ปลานิลไปตัวหนึ่งครับผม แล้วเข้ามาครับ เดี๋ยวลองไปดูแถวข้างในดูครับผมว่าจะเจอปลาไหมครับ ข้างนอกนี่ยิงไม่ได้เลยครับผม ลมแรงครับ มีแต่คลื่นครับผม ไม่รู้ข้างใน ลมจะแรงหรือเปล่าครับ ไปผม ไปหายิงปลาแล้วเวลา น้อยแล้วครับผม บ่ายโมงกว่าแล้วครับ มาถึงแล้วครับผม สุกเอ่อสุกเขื่อนนะครับ เดี๋ยวมีเส้นหนึ่งครับผม มีสองเส้นครับด้านนี้ เดี๋ยวรอดูครับผม เผื่อจะเจอปลาช่อนครับ ฝูงกระสูครับผม บานนะครับ โอ้โหว่ายยังไวครับ อืม เอาโดนครับผม นึกว่าไม่โดนครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม ตัวแรกในชีวิตครับ ไม่เคยยิง ยิงได้แล้วผมกระสุ โอ้ย เนี่ยโอ้โห ใหญ่อยู่ครับผม ว่ายมาโห ประมาณห้าหกตัว ไล่กัดลูกปลามาตัวนู้นนะครับ ว่ายมาเป็นฝูงนะครับผม ลองซัดดูครับผมโดนเฉยเลยครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม กัดไปตัวหนึ่งเงียบกริบเลยครับ ไม่เห็นเลยครับผม ได้ไปตัวเดียวเงียบเลยครับผม ลมก็แรงด้วยครับ นู่นครับผมปลาห้อยอยู่นู่นเลยครับ น่าจะตายแล้วครับ เงียบครับผม ย้ายหมายดีกว่าครับ รอนานนะครับผม ไม่เจอก็ย้ายครับ ไปครับผม ย้ายที่ครับ ปลาช่อนครับผม ไม่ใช่ปลาครับ ใบไม้ครับผม นึกว่าปลาช่อนครับ ดูครับผมนึกว่าปลาครับยิงโดนเต็มๆเลยครับผม เป็นปลานี่ไม่โดนครับ นึกว่า ใช่ปลาครับผมยิงไปโดนเฉยครับใบไม้ครับ โอ้โห ลอยอย่างกับปลาช่อนเลยครับผม ผมก็นึกว่าปลาช่อนครับ ยิงไปเป็นใบไม้เฉยครับ <laughs> พอเป็นปลาจริงๆยิงไม่โดนครับผม เป็นใบไม้ยิงโดนครับ รู้เรื่องครับผม ลมแรงด้วยครับ ปลาไม่รู้จะลอยหรือเปล่าครับ ไม่รู้มันจะล่องเข้ามาไหมครับ สองวันที่แล้วมาลมไม่แรงขนาดนี้ครับ ต้องรอดูครับ ว่าจะเจอปลาไหมครับ ตอนนี้ก็น่าประมาณสามโมงแล้วครับผม ได้กระสูบไปตัวเดียวครับ เดี๋ยวรอดูครับผม ยังไม่มืดก็ถือว่ายังมีเวลาครับ ฝูงกระสูบลอยมาแล้วครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ไม่ใหญ่ก็จัดครับ ไม่เห็นปลาครับผมเอา ไปซะแล้วครับ ปืนยาวเกินครับผม ไม่ได้ครับ ยิงไม่ได้ครับผม ยาวเกินครับ มันไม่มาด้านนี้ครับผม โอด โอกยิงครับผม ปืนยาวไปหน่อยครับ เดี๋ยวรอดูครับผมเดี๋ยวก็น่าจะมาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอา มาแล้วก็ไปต่อแล้วครับผม อืมเรียบร้อยครับ ดงหัวแล้วผม นู่นครับขาวแล้ว <laughs> ตายครับผมเรียบร้อย คาที่ครับผม สงสัยวันนี้ได้กินแต่กระสูบแล้วมั้งผมว่า ไม่เจอปลาอะไรเลยครับ เจอแต่กระสูบครับผม ของดีอาจจะอยู่ตอนท้ายๆครับ อาจจะเจอของใหญ่ก็ได้ครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ กลางหัวเลยครับผม เมื่อกี้ ว่ายมาถ้าเป็นว่ายกลับครับ รอบนี้ซัดเลยครับผม ขาวจั๊วเลยครับ เรียบร้อยครับผม ตัวที่สองครับ เดี๋ยวมาอีกก็โดนอีกครับผม เดี๋ยวรอดูครับ ไปครับไป ไม่โดนเฉยเลยครับ โอ้ยไม่โดนครับ พลาดเลยครับผม เจอแล้วครับ ยิงไม่โดนครับ ปลานิลครับผม ปลานิลครับปลานิล ตัวแดงมาเลยครับ ดูครับ ว่ายครับ ว่ายเข้าไปข้างใน แดงมาเลยครับ หายแล้วครับ ว่ายมาจะย่านู่น ว่ายมา ที่แรกผมเนื้อจะว่ายโผล่มาเนี่ยครับ ว่ายกลับเข้าไปต่อครับผม ยังไม่ยิงก็ยิงไม่ได้ด้วยครับ เดี๋ยวรอดูครับผมเผื่อจะเจอครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ว่ายไม่หยุดเลยครับผม อุ้ย ยิงไม่ได้แล้วว่ายไม่หยุดแล้วผม เห็นไม่ชัดด้วยครับ ไวเกินครับผม เดี๋ยวก็น่าจะว่ายออกมาอีกครับ มันอยู่ข้างในหญ้าเนี่ย ยางโอ้โห อีกกิ่งนี่บังด้วยครับผม เล็งยากไปหน่อยครับ เดี๋ยวหาโอกาสดีๆของครับผม เดี๋ยวมันต้องเผลอครับ นี่ครับผมสรุปครับวันนี้ได้มาสองตัวครับ เนี่ย พอใหญ่อยู่ครับผม เจอปลานิลสามตัวครับ ยิงไม่โดนครับผม วันนี้ สงสัยจะใจร้อนเกินไปครับ วันนี้ไม่ได้วันหลังก็ต้องได้ครับ ตัวนี้ครับผมเมื่อกี้ยิงปลานิลหลุมอะครับ น่าจะปลานิลหลุมครับแดงแจ่มครับผม ยิงไม่โดนเฉยแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ได้ไปสองตัว เจอกันคลิปหน้าครับผม